อืม
โอ๊ย คุณผู้ชายจะทำอะไรอ่ะ
เอ้า ก็เมื่อเช้าเนี่ยเธอเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอ ว่าเธออยากมีเวลาอยู่กับฉันนะ
มันก็ใช่ค่ะแต่คุณผู้ชายเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอคะว่าคุณผู้ชายแต่งงานแล้วอะ
มันก็ใช่อยู่หรอก ใครๆก็ทำแบบนี้กันทั้งนั้นแหละ มีเมียอยู่แล้ว แต่เมื่อเมียไม่อยู่เนี่ย ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ว่าตอนนี้ฉันเปลี่ยนใจแล้วค่ะฉันไม่อยากจะทำแบบนั้นแล้วอะมันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบอะค่ะแล้วฉันก็ไม่อยากจะทำอะไรไม่ดีกับคุณผู้หญิงด้วยอะค่ะ
โถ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  กัน ฉันว่าเธอ คิดมากไปเองหรือเปล่าจ๊ะ เมื่อเช้าเนี่ยฉันว่าสิ่งที่เธอพูดมามันก็โอเคแล้วนะ
นี่คุณผู้ชายถ้าคุณผู้ชายไม่หยุดที่จะทำแบบนี้กับฉันอะฉันจะโทรฟ้องคุณผู้หญิงนะ
<laughs> โทรฟ้องครีมกันเหรอ ดีเอาเลยฟ้องเลย อยากจะรู้เหมือนกันนะว่า ครีมเนี่ยจะยอมยกเลิกไฟล์สำคัญเพื่อมาหาเธอหรือเปล่า เธอคิดเหรอว่าครีมอ่ะ จะยอมมาหาเธอง่ายๆ อีกอย่างนึงนะเธอลืมไปแล้วหรือไงว่าเธอเป็นแค่แม่บ้าน นี่เธออยากหาเรื่อง จะไปหางานใหม่ทำหรือไงฮะ ฮะ
ไม่ค่ะฉันก็เป็นแค่แม่บ้านคนหนึ่งฉันไม่อยากจะมีเรื่องกับคุณหรอก อ่ะ คุณผู้ชายคะ คือคุณผู้ชายยังมีกลิ่นน้ำหอมของคุณผู้หญิงอยู่อะค่ะ ฉันไม่อยากจะนึกถึงคุณผู้หญิงตอนที่เรากำลังจะ ทำอะไรกันนะคะฉันว่าคุณผู้ชายไปอาบน้ำก่อนดีไหมคะ
ได้สิ ถ้าอย่างนั้นเธอ ไปรอบนห้องก่อนนะเดี๋ยวฉันขอไปล้างตัวก่อน
ค่ะ
กันจ๊ะ พี่เองอะ ก็แอบชอบกันมานานแล้วเหมือนกันนะ <laughs> ยิ่งกันเป็นคนขี้อาย ฉันยิ่งชอบเลยแหละ ไหน ขอดูหน้าหน่อยสิ
แน่ใจเหรอว่าคุณคิดแบบนั้น
เฮ้ย คิม นี่มันอะไรกันเนี่ย
เออฉันเป็นคนโทรเรียกคุณผู้หญิงให้กลับมาเองค่ะ ฮัลโหลค่ะคุณครีม
อีบ้าเสือกทุกเรื่องนะมึงอ่ะ นี่เธอรู้ไหม ว่าเธอต้องทำให้ครีมอ่ะต้อง cancel flight สำคัญสำคัญเพื่อไปหาพ่อแม่เขา ครีมจ๊ะเห็นครีมบอกว่าจะรีบไปหาพ่อแม่ไม่ใช่เหรอจ๊ะเห็นว่ากำลังมีเซ็นสัญญาโปรเจกต์อะไรใหม่ๆอยู่อะว่าแต่ครีมกลับมาแบบนี้มันจะคุ้มเหรอจ๊ะ
คุ้มสิ คุณรู้ไหมว่าพ่อแม่ฉันน่ะจะเซ็นสัญญากับใคร เป็นเพื่อนของพ่อฉันเอง ฉันโทรไปคุยกับเพื่อนพ่อแล้วให้เลื่อนออกไปก่อน เพราะฉันจะมาเห็นกับตาว่าสามีของฉันน่ะสันดานมันเป็นยังไง
คือครีมจ้ะเรื่องนี้พี่อธิบายได้นะจ๊ะคือ
ส่วนเรื่องงานอ่ะคุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ยังไงอ่ะฉันก็ไปทำอยู่แล้ว แต่ก่อนที่ฉันจะไปเนี่ย ฉันขอไล่คุณออกจากบ้านฉันก่อน ไสหัวออกไปได้แล้ว
ครีมคือ ครีม
ไปดิ
ไปก็ได้เว้ย ฝากไว้ก่อนเถอะอีในบ้าน ไป
ไปได้ก็ดี กันนี่เราสองคนต้องจัดการขยะพวกนี้ออกไปแล้วสิ เดี๋ยวฉันช่วยเธออีกแรงหนึ่งนะ จะได้เสร็จเร็ว
ไม่เป็นไรเลยค่ะคุณครีม เดี๋ยวฉันจัดการเองนะคะ คุณครีมก็ท้องโตขนาดนี้แล้วอะพักผ่อนดีกว่าค่ะ
ๆขอบคุณเธอมากนะกันนี่ที่ทำให้ฉันเห็นธาตุแท้ของสามีฉันอะต่อไปเธอไม่ต้องทำแม่บ้านแล้วนะ เธอมาเป็นเลขาของฉัน
จริงเหรอคะคุณครีม ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ